I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride.
สัตว์และพืชบนเกาะ madagascar หนึ่ง กบมะเขือเทศ กบมะเขือเทศนั้นเป็นกบที่มีลำตัวสีแดงทั่วทั้งตัวนะครับ คล้ายกับมะเขือเทศ และมันนั้นเป็นสัตว์พื้นถิ่นที่พบได้ในหมู่เกาะ madagascar เท่านั้น สอง ตุ๊กแกหางใบไม้ ตุ๊กแกหางใบไม้นั้นเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีรูปร่างคล้ายกับใบไม้นะครับท่านผู้ชม เพื่อใช้ในการพรางตัวในการหลบซ่อนและจับเหยื่อด้วยนะครับท่านผู้ชม สาม เต่ายูนิฟอร่า เต่ายูนิฟอร่านั้นถือว่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับท่านผู้ชม และลักษณะเด่นของมันก็คือ กระดองที่ไม่เหมือนเต่าชนิดอื่นนะครับท่านผู้ชม สี่ เต่าลาเดียต้า เต่าลาเดียต้าหรือเต่ารัศมีดารานั้น โดยกระดองของมันนั้นมีลวดลายที่สวยงามมาก มันนั้นมักถูกจับไปขายและมันเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับ ห้า บุคเคเซีย บุคเคเซียนั้นเป็นสัตว์เลื้อยคลานในประเภทกิ้งก่า และมันนั้นยังจัดเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกด้วยนะครับท่านผู้ชม โดยตัวของมันนั้นใกล้เคียงกับไม้ขีดไฟ หก ลีเมอร์ ลีเมอร์นั้นเป็นสัตว์ประเภทวานร และลีเมอร์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดนั้นก็คือลีเมอร์หางวงแหวนนะครับท่านผู้ชม โดยมันนั้นเป็นสัตว์พื้นถิ่นของเกาะ madagascar ด้วยนะครับท่านผู้ชม เจ็ด ฟอสซ่า ฟอสซ่านั้นถือได้ว่าเป็นสัตว์นักล่าชนิดเดียวที่อยู่ในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม โดยมันนั้นเป็นสัตว์ที่รูปร่างคล้ายแมวแต่มันเป็นญาติพังพอนนะครับท่านผู้ชม แปด ไอไอ ไอไอนั้นถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่โชคร้ายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชม ด้วยรูปร่างมันที่คล้ายกับปีศาจในตามความเชื่อของคนพื้นเมืองนะครับท่านผู้ชม เก้า เบาบับ เบาบับนั้นเป็นต้นไม้พื้นเมืองชนิดเดียวนะครับที่พบได้ในเกาะ madagascar และคนพื้นเมืองสมัยโบราณนั้นนิยมนำลำต้นมาทำเป็นโลงศพนะครับท่านผู้ชม สิบ พาคีโพเดียม พาคีโพเดียมหรือปาล์ม madagascar นั้นเป็นปาล์มสุดแปลกที่มีใน madagascar เท่านั้น โดยมันนั้นออกดอกเป็นสีขาวด้วยนะครับท่านผู้ชม และคนนิยมปลูกเป็นไม้ประดับ สิบเอ็ด กล้วยพัด กล้วยพัดนั้นถือว่าเป็นต้นปาล์มชนิดหนึ่งที่คนแยกไม่ออกเลยว่ามันคือต้นปาล์มหรือต้นกล้วยกันแน่ เพราะมันมีสองอย่างรวมกันนะครับท่านผู้ชม อันดับสุดท้าย อัญมณี madagascar อัญมณี madagascar นั้นเป็นต้นไม้ขนาดเล็กที่คนส่วนใหญ่นิยมเอามาปลูกเป็นต้นประดับนะครับท่านผู้ชม ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับ